สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า <laughs> ทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศพี่น้อง มาพ้อกันพี่น้อง มื้อนี้นางสิพาพี่น้องมาซักผ้ากันค่ะ ผ้านางหลายๆ ค่ะ ไปกันเลยจ้า ซักผ้าพี่น้องเอ้ย บ่มีเครื่องปั่นก็ซักมือเอา บ่ได้เห็นหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ว่าหน้าเห็นคู่มื้อบ่ต้องเห็นเนาะค่ะเนาะ เห็นแต่มือก็เอาค่ะ ซักผ้าซักผ่อน เป็นผู้เสพ เป็นผู้หญิงผู้หญิงต้องซักผ้าเนาะค่ะเนาะ เรือนสามน้ำสี่ค่ะ <laughs> เรือนสามน้ำสี่ เป็นกุลสตรีค่ะ ซักผ้าให้ลูกให้ผัวค่ะ ซักให้ตัวเองนะคะ ยังบ่มีผัวดอกจ้า ถ้าใครสนใจก็มาเด้อพี่น้อง พามากันเด้อค่ะ มาซักผ้าซอยนางนี่เด้อค่ะ โอ้ย ยังเอามาปักกลางหลังคันเด้ มักหญ้า มักหญ้าปักซักประคันค่ะพี่น้อง บ่ต้องซักงะ บ่ต้องซักดีดอก เพราะเราบ่ได้นุ่งเปื้อนเนาะพี่น้อง ซักพอรวมๆ นี่ก็พอ บ่ได้ใส่ไปทางใด ใส่แต่ในเฮือนเนาะจ้ะเนาะ ซักผ้าซักผ่อนค่ะ เป็นผู้หญิงผู้หญิงพี่น้องต้องซักเสื้อซักแพรเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีครอบมีครัวก็ซักให้ลูกให้ผัวค่ะ อันนี้บ่มีผู้ใดก็ซักให้เจ้าของเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าผู้ใดต้องการอยากให้ซักผ้า <laughs> ก็บอกเด้อค่ะ จะไปซักให้ค่ะ ซักผ้าซักผ่อน แฟบก็หอมๆ พี่น้อง ไม่เอาไปอัน แฟบมะนาวพี่น้อง แฟบมะนาว หอมแบบบักนาวล่ะค่ะ หอม หอมสดชื่นพี่น้อง ตอนเราไปซักอยู่ห้วยอยู่ร่องแฮ่งสิหอมเข้าบรรยากาศดีเนาะค่ะเนาะ อยู่ห้วยอยู่ร่องน้ำไหลลวงๆพี่น้อง แฮ่งสิเข้ากับบรรยากาศดี ซักอยู่ห้วยอยู่ร่องคักๆกันพี่น้อง แต่กี้แต่ก่อนนาตาลีเคยซักอยู่ห้วยอยู่ร่องอยู่ฝายเนาะค่ะเนาะ ม่วนม่วนค่ะ เอาแป้งไปปู เอาไม้ไปปู แล้วก็ซัก เฮ็ดเกย อันหยัง เฮ็ดฮ้านน้อยๆไปซักเนาะค่ะพี่น้อง ม่วนนะค่ะ ถูกกลิ่นแฟบแหน่ ถูกกลิ่นปรับผ้านุ่มแหน่ แล้วก็ถูกกับบรรยากาศเนาะพี่น้อง บรรยากาศในน้ำ ในห้วย ในหนอง ในคลองน่ะ เข้ากันอำลำ ประมาณจั่งซั้นเนาะ แดดเที่ยงๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ย ม่วนๆค่ะ เคยซักก็เลยเว้าได้ค่ะพี่น้อง ซักอยู่ห้วยอยู่ร่องอยู่ฝาย ม่วนๆค่ะ ซักแล้วก็ตากตามฮั้วนะคะเนาะ พาดใส่ฮั้ว พาดใส่ฮั้ว ใส่ฮาวเนาะค่ะเนาะ คันว่าเหลือฮั้ว บ่มีฮั้ว ฮั้วมันน้อย พาดไปทั่วพุ่มไม้พุ่มตอกเนาะค่ะเนาะ ประมาณจั่งซั้น ก็บ่ได้เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้ว่าสิคันสิคายเนาะค่ะ ซื่อๆอยู่กับความอุ่งพอไปพอมาเนาะ เนาะพี่น้อง เผลอๆ อัน ก็พาดนำพุ่มไม้ล่ะค่ะพี่น้อง เสื้อผ้าหน้าแพรก็บ่ได้จำกัดเนาะพี่น้อง ก็คือว่าบ่ได้เป็นหยังจ้า เว้าให้ฟังแต่ก่อนเนาะค่ะ แต่เดี๋ยวนี้นางก็บ่ได้ตากแล้วค่ะ มีแต่ตากใส่สาว ใส่เชือกเผียกเนาะพี่น้อง ใส่ราวตากผ้า ใส่ฮาวตากผ้า มันสิเป็นฮาวเนาะค่ะเนาะ เป็นฮาวตากผ้าตากผ่อน เสื้อผ้าเยอะค่ะ เสื้อผ้านางก็เป็นแบบเป็นของผู้ชายแหน่ ของผู้หญิงแหน่ เพราะนางมักใส่เสื้อผ้าใส่แบบผู้ชายเนาะค่ะเนาะ นางบ่มักใส่แบบผู้หญิงเนาะค่ะ แต่ว่าแต่งตัวเป็นผู้หญิงค่ะ แต่ว่าเสื้อผ้าผัดบ่มักแบบผู้ชายค่ะ เออ เสื้อผ้าผัดบ่มักแบบผู้หญิงค่ะ โอ๊ย อย่าพามากัดนางคันเด้ นางมักแบบผู้ชายเนาะค่ะเนาะ โอ้ มันบ่แม่น แต่อีนางมากัด แต่กระเป๋านะคะ ยังพายแบบกระเป๋าแบบผู้ชายนะพี่น้อง กระเป๋าสะพายใส่โทรศัพท์ใส่เงินค่ะ นางบ่ได้สอนนางพายแบบผู้ชายนะคะ นางบ่ได้เฮ็ดแบบผู้หญิงนะคะ นางบ่มัก <coughs> บ่มัก พอแต่งตัวเป็นผู้หญิงค่ะ ไม่รู้จั่งใด ไม่รู้ แต่ว่าในความรู้สึกของนางน่ะ นางอยากแต่งแบบห้าวๆเนาะค่ะ แต่งห้าวๆ แต่งแบบทอมน่ะเนาะพี่น้อง แต่งแบบทอม ทอมหล่อๆนะพี่น้อง ทอมหล่อๆน่ะงามค่ะ นางเห็นเขาแต่งเนาะจ้ะเนาะ แต่งในอัน แต่งในกรุงเทพฯ ในที่ ในบ่อน ในเมืองในนา ในที่สาธารณะหั้นแหละ ไปพ้อไปเห็นเพิ่นคือว่างาม พวกทอมเพิ่นแต่ง นางมักจั่งซั้นนะพี่น้อง มักไผมักมัน อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ ฟังหูไว้หูค่ะ ในฐานะว่าเกิดเป็นกะเทยแล้วอยากแต่งเป็นกะเทยแล้วบ่ บ่อยากแต่งนะพี่น้อง หากแต่มันจำเป็นก็เลยแต่งไปตามมีตามเกิดตามประสาตามลมตามแล้งพี่น้อง จำเป็นแล้วเนาะค่ะ คือว่าเกิดมาบ่สมความมุ่งมาดปรารถนานะพี่น้อง ขลาดไปทางอื่น สิว่าสิเป็นหญิงก็บ่เป็น สิเป็นผู้ชายก็บ่เป็นค่ะ หรือว่าเป็นหยังก็บ่ฮู้ ก็เลยนางว่าอยากแต่งเป็นผู้ชายค่ะ แต่งก็บ่แม่นแต่งออกอันชายปานใดพี่น้อง แต่งแบบทอมๆ นะคะ แต่งแบบทอมๆ นะ งามหล่อๆ เนาะค่ะเนาะ ประมาณจั่งซั้นหั้นนะ แต่งแบบห้าวๆ นะคะ ประมาณจั่งซั้นล่ะค่ะ หากแต่ว่าหุ่นนางบ่ได้เนาะค่ะ หุ่นนางบ่ได้ ทรงผมก็บ่ได้ ก็เลยว่าบ่ได้แต่งว่าซั่นซะ ทอมก็บ่ได้ทรงผมเนาะพี่น้องเนาะ ทอมได้ทรงผม ได้หน้าตา ได้หุ่น พร้อมทอมนะ เพิ่นก็เลยแต่งได้ว่าซั่นซะ ผู้น้อยๆ หล่อๆ งามๆ ว่าซั่นเนาะ มาซักผ้าพัดเว้าไปแนวอื่นเนาะค่ะ มาพูดให้ฟัง ยังบ่ทันได้ไล่น้ำเปล่านะคะ ซักแล้วก็จะไล่น้ำเปล่า ไล่น้ำเปล่าแล้วก็สิปรับผ้านุ่ม จักนาทีพี่น้อง 10 นาทีมันจั่งหอมเนาะค่ะ คัน 15 นาทีมันสิโดนโพดเนาะค่ะ เอา 10 นาทีเนาะพี่น้อง พอดี เอาออกค่ะ จั่งหอมนะจ๊ะเนาะ นี่ก็มืดค่ำๆ แลงๆ แล้วเนาะค่ะ ผ้าซักไว้ยันตะเว็นตกก่อน นาตาลีบ่มีชุดนอนคือหมู่นะคะ พู้นแหละ บัดมีลูกมีผัวมาอยู่นำจั่งสิซื้อชุดนอน <laughs> ไอ้เสื้อตัวนี้คือว่าตุ่มนวมอย่างนั้น คือว่าหนาๆ อ้าว เสียงหยัง ตกใจเด้อ เสียงหยัง เสียงหยังระเบิดคะ จักเสียงหยังระเบิดพี่น้อง ตึ้ม คือเสียงหม้อแปลง คือเสียงหม้อแบง หม้อแปลงระเบิด อันนี้กางเกงแดงแย่งผัวเขา ใส่ไปทางใดก็ขี้สะแหนง ขี้สะแหนงบ่หมานพี่น้อง กางเกงแดงตัวนี้นะ ไปทางใดก็บ่ได้ดังใจ ก็เลยเซาใส่ คันใส่ไปทางอื่น คันบ่ขี้สะแหนงก็ฝนตกห่ำพี่น้อง กางเกงตัวนี้นะ ใส่ไปเอาเงินเอาทองก็บ่ได้ดอก บ่ได้จักเทื่อ นางก็สิเซาใส่ซะดอก สิซักไว้ ใส่ยามใดฝนตกห่ำยามนั้น ว่ากางเกงแดงนี่ จักมันเป็นหยังมันบ่เข้าสโลปเนาะค่ะเนาะ มันมีผ้าถุงนะคะ ผ้าถุง นางใส่ผ้าถุง นางชอบใส่ผ้าถุง แต่ว่าบ่ใส่ในบ้านในเฮือนเนาะค่ะ ใส่ขายกาแฟ แต่ว่าไปข้างนอกข้างนา ไปหั้นไปนี่ก็ใส่กางเกงขายาว ใส่ส้งขายาวค่ะ คันออกจากบ้านเราก็ใส่ส้งขายาว ยามหลับยามนอนก็ใส่กางเกงอัน ใส่ชุดกีฬาค่ะ อันนี้ผ้าถุงพี่น้อง เราต้องซักอ้อมๆ จังซี้ ผ้าถุงก็บ่เปื้อนดอกค่ะ เพราะว่านางก็บ่ได้ไปทางใดเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย ผ้าถุงก็หลายผืนเติบนะคะ พู้ พู้ ต่อไปก็คือไล่น้ำเปล่าพี่น้อง โอ๊ย กล้องคือไปไกล ไล่น้ำเปล่า ขออนุญาตเด้อ ก็จะมาโชว์กุ๊กคาขาวอยู่ค่ะ เพิ่นบ่นำเรื่องนะคะ ไล่น้ำเปล่า เดี๋ยวหน้าก็หลายๆ สองตะกร้าพี่น้อง สองตะกร้า สามตะกร้าค่ะ กำลังออกมาค่ะ แต่ว่าไล่น้ำเปล่าก่อนมันจะค่ำแล้วค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้นางด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ไล่ค่ะ โอ้ย ไฟ